ก็สวัสดีนะนักตกปลาด้วยนะครับ วันนี้ผมก็มาลอง test เหยื่อยางแซดเอ้ยครับ เป็นขาเตะฮะเป็นกบยางขาเตะนะครับ วันนี้ผมก็อยู่ที่คลองอะไรนะ
คลองบางฝางครับผม
บางฝางครับคลองบางฝางนะครับ นี่ฮะหมายน้ำกำลังดีฮะน้ำสวยครับ ไปตามดูว่า พอจะมีแต้มติดไม้ติดมือหรือเปล่านะฮะ ฝากติดตามชมด้วยนะครับนะครับผม ถ้ามันมุดหญ้ามุดอะไรงี้ก็จบแล้ว นี่แม่งน่าโฉบมาใส่จริงๆนะ
น่าใช่ไหมน่าโดนมาก
หน้าโดนอ่ะมันหน้าพุ่งออกมาจากสว่านนี่ไง หน้าพุ่งมาตบ
กบยางผมก็มีอยู่สองตัว ไม่ค่อยได้ออกมาใช้ เน้นหาตัวก่อน
เนี่ยจังหวะช็อตเนี่ยมันหน้าพุ่งมาจากข้างๆเนี่ย กัดแล้วนะ ส่งให้มิดคอเลยอยู่ครับ อยู่ครับ <laughs> อยู่นะครับ แหวนครับนี่ แหวนฮะไซส์ห้าวครับ ยกเลยครับ สวยงามครับนะ นี่ฮะเหยื่อยางแซดเอ้ยไทยแลนด์ครับ กับช่อนบางผางนะครับ นะฮะมาแต้มหนึ่งแล้วครับ มีเครื่องบินด้วยเอา นู่นเครื่องบิน แถวนี้ก็จะเป็นใกล้ๆสนามบินนะฮะ นี่ฮะ กับยางแซดเอ้ยไทยแลนด์ครับฝากไว้ด้วยนะครับ ตามตัวต่อไปครับหนิงโดนแล้วฮะ
เมื่อกี้มัน ตรงโน้นไปรอบนึงแล้ว
ยกเลย
แป๊บนึง
ค่อยๆค่อยๆเอาเก็บสายมาที่โอ้โหที่ยกนะ
นี่เดี๋ยวก่อน
กอสายมาดิกอสายมาถึงใกล้ๆปลายคันเนี่ย
จะนานนะ อัพ นี่แซดเอ้ยนะคะ ไม้ที่สองไม้แรกกัดไม่โดนอ่ะ
กล้องมาไม่ทันนะฮะ
ไม่ตอนแรกตีไปกอกลับมาแล้ว เราไอกอยกข้ามไอกิ่งไม้ไงทีนี้มันจะงับมันงับไม่โดน
มาย้ำอีกที
ก็เลยย้ำอีกทีอ่ะใส่สวยด้วยไงล่ะ
เหยื่อยางแซดเอ้ยครับ
เจม
คันอะไร
ไบซัน S2 ค่ะ เบสิบ20นะคะความยาว 6.6 นะคะลอกสไปเดอร์ไบสันนะคะ อย่าลืมติดตาม
โอเค
Lady Skipping แก้ว
แล้วตอนเมื่อก่อนเยอะๆแถวเนี้ย มันเอาไฟช็อตทั้งหมด
อืม
ไฟลงเมื่อก่อนเยอะๆเอาไฟลงหมด
โอ้ไฟช็อต
ปลาไม่ค่อยเข้าปลาใหญ่ๆไม่ค่อยเข้ามาใส่
เจอไฟนะ
ตรงช็อตเนี่ยตรงตายปากบ่อผมเนี่ยคน ตายเลย
ไฟช็อตเหรอ ช็อตโดนตัวเองนะ
ก็แบบว่า มันคนขัดใจก็เรื่องยาเรื่องอะไรเนี่ย
อ๋อ
มันคน
แกล้งกัน แกล้งกับไฟช็อตตายเลย
ตายเลยป่านนี้มันเรียกผมช่วยบอกมึงจะช่วย กูจะช่วยมึงได้ไงหามึงช็อตปลา กูช่วยมึงไม่ได้หรอก แต่คนนั้นบอกให้ช่วยช่วยได้ไงอ่ะ มันศกแล้วมั้ง ผมเดินกลับมาพอดี เกี่ยวไฟเนี่ยช็อต
อืม เอ๊ะ
ตายมาหลายคนแล้วเนี่ยสามคนแล้ว
เหรอ
แบบนี้
ขนาดนั้นยังไม่เข็ดอีกเนาะ
ไม่เผ็ดไม่เผ็ด
เออ
ตกกินแล้วไม่ว่าหาไฟช็อต
ใช่ ตัวเล็กตัวน้อยมันก็ตายหมดนะเนาะ
ตายหมดเลยแล้วปลาไม่ ก็คลองบ้านผมอ่ะ ไอ้พวกช็อตปลาเนี่ย
อืม
มันไม่รู้ไง
อืม
นี่มีคนแกล้งเอาสายลวดลงเนี่ยและนี่มาช็อต
อืม เรียบร้อยเลยนะ
เรียบร้อย เรียบร้อย
เอาสายกาวลงไว้เนาะ
สายตาลงไว้เรียบร้อยเลย ตายกันมาหลายคนแล้ว
อืม
คลองบ้านผมอะซอยวัดศรีอะ
อืม
ตายเลย
ขนาดนั้นยังไม่เข็ดกันนะ
ไม่เข็ด
เออ
ไปเจอสายกาวเข้ามา วางไว้กลางคลองเนี่ยใครจะไปรู้อ่ะ
ใช่จิ้มเข้าไปก็ชักแงกๆเลย
แต่ก่อนนี้มันยังไม่มีทางเท้าไง
อืม
เรียบร้อยหมด
ยังไม่กลัวกันเลยเนาะ
ไม่กลัวไม่กลัวครับ ก็เลย เนี่ยอะไร ในนาผมเนี่ยมันเข้าไปช็อตนะ
เข้าไปเหรอ
เอาตำรวจจับไป6 คน
โอ้
ปีที่แล้ว
มากันเป็น6 คนเลยเหรอ
เอารถมอเตอร์ไซค์มา
โอ้
ช็อตไปหน้าเลยใช้หม้อน็อกอ่ะ
อืม ไม่ดีเลยนะอย่างงี้นะ ก็เอาไว้กินหลายๆรอบมั้งไม่ใช่โอ้มึงมาช็อตทีเดียวมันก็ตายหาแล้ววันหลัง
ตายหมด
ชาวบ้านจะไปกินอะไรล่ะใช่ไหม
ใช่ ไอ้เราไม่ว่าหรอก มึงอยู่ในคลองกูไม่ว่าหรอก
อืม
ลูกคลอง
ไม่อยู่เลยคลองก็ไม่น่าช็อตหรอก มันไงอ่ะมัน
หมด
เอาเปรียบไปอ่ะ
หมดเนี่ย
ตัวเล็กตัวน้อยก็ตายหมดอ่ะ
แล้วปลาที่ไหนมันจะเกิดอ่ะ
ใช่ไง แย่เลยอย่างงี้
แล้วปลาถูกช็อตแล้วมันไม่ไข่แล้วนะ
ใช่ก็เป็นหมันหงิกงอไปทั่วแล้ว
ตอนลงผลิต แต่คน นั่นจริงๆไม่ไปจับเขา
ไอ้คนที่ พวกเด็กยานะ
เด็กยาไม่จับ
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ป่ะ ตำรวจมันส่ง
อืม
มันก็แบบว่าถ้าเองผิดขาเองมาขายทับเส้นกูจับมึง
อืมอ้าวงั้นเหรอ
แล้ว ไอ้คนไม่รู้อีโหน่อีเหน่
อืม โดนใช่ไหม
โดนบางทีมาส่งยานี่ตอนจะมืดมาส่งตรงเนี้ย
โอ้
โอ้เจอบ่อยเลย ตำรวจไม่ใช่ดีทุกคนนะครับ
ใช่
โอ้ เพื่อนผมมาถูกยัดยาไง
อืม
ขายของขายแบบเนี้ย
อืม
นี่มาไปคุยตำรวจแค่ไหนไม่รู้
โอ้
ตอนเขามืดอ่ะ
เออ
นี่ไอ้น้องเองไม่มีแต่พี่มี เอาไป2 เม็ดโดนไปหมื่น
โอ้โห แย่เลยไง
โอ้แย่เลยบอกว่าตำรวจ ถึงว่าผม โอ้
ไม่ดีเลยนะงั้นนะ
ไม่ดีเพราะคนบ้านผมอ่ะ
อืม
3-4 เที่ยวไม่รู้ใครไปแจ้งว่ามีปืนมีอะไร
อืม
โอ้โห ถ้าผมซื้อปืนทะเบียนไม่ดีอ่ะ
ใช่
ผมจะซื้อไอ้ปืนโอ้ผมไม่เอาหรอก แต่หิวน้ำหิวข้าวแวะไปกินน้ำได้ครับ
ครับผมขอบคุณมากครับลุง
มีอะไรหรอกต้นผม